ถ้ายิงเมื่อไหร่ต้องเจ็บแน่นอน
ไป นี่ นี่อ้าวเหลือ2อ่ะ โอเคครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Hearthstone กับโอ้ย เจ้าพวกนี้อีกแล้วเหรอทุกคน <laughs> เจ้าพวกนี้อีกแล้วอ่ะ ไอ้ห่าน อะไรกันเนี่ย เจอกับพีทอีกแล้วทุกคนไอ้ย่า <laughs> ไอ้ย่าเลยผมกล้าบอกเลย ผมเล่น Paladin Aggro นะตอนนี้โห quest control มึงได้ เดี๋ยวมึงเจอกู control เองแน่ นี่ไง สวย โป้งเข้าไป4 damage 3เหรอคืออะไรอ่ะ ห้องมึงเล่นงี้เลยได้ อือหือ
เกรดกำลังทนทุกข์
สวย เอานี้ก่อนก็แล้วกัน ขอสักบาท อืม อืม กูขอเล่นหน่อย <laughs> ขอสักครั้ง อือหือ อืม <laughs> จะสูบก็สูบมาดิ เอาดิ ตาหน้ามึงจบเลยนะบอกเลย เรียกเควสเหรอ
ข้ายิงเมื่อไหร่เจ้าเจ็บแน่นอน
ไป นี่ นี่อ้าวเหลือ2อ่ะ ตานี้ถ้ามันไม่เคลียร์บอร์ดคือจบเลยนะเรียบร้อย <laughs> แม่ในที่สุด เป็นไง นี่แหละทุกคนพลังที่แท้จริง แล้วก็ก่อนเจอพิษนะมึง แต่รอบก่อนคือไพ่มันอาจจะดีก็ได้ทุกคนนะมันแก้กูยับเลย เนี่ยถ้าเราเจอดีๆไหม3 นาทีทุกคน turn 4 turn 5 turn 6เท่านั้นเราชนะเลยพาเดียโก เด็กมือใหม่อ่ะน้อง แหม แดงบอล <laughs> เฮ้ย